เฮ้ยหมู่บ้านโอคงะเอ้ยโอคังะเอ้ยเฮ้ยหมู่บ้านโอคังเงะว่ะ เฮ้ยฝึกจักระแน่เลยสองคนนี้ เอาไม่น่าคล้ายไมเคิลแจ็คสันเลย ผู้หญิงนี่หว่า จอ gaming สุด cool JIB เอานี่ใครเนี่ย อะไรเนี่ย นี่หน้าเข้มมาก โอ้ยกัดคอเลยอ่ะ สงสัยอยากฝึกวิชานินจาแน่เลย โอ้ยไปฟันด้วย The Mimic Book 2เล่นได้แล้วตอนนี้ ที่ Roblox ว้าวเรามาดูเราเจอใคร IShowSpeed อัดคลิปแล้วว้าว คำเตือนจับสแก ภาพสวยขึ้นไหมภูมิ
สวยมากสวยขึ้นเยอะเลย
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นรูปปั้นอะไรแต่ที่แน่ๆเราอาจจะได้เจอมันในอนาคต โอ้โหรูปปั้นยังมีรูด้วย วันนี้เรามาเที่ยวญี่ปุ่นใช่ไหมมีร้านขายสาหร่ายปะเนี่ยนี่ใช่ร้านขายสาหร่ายปะส่วนพวกของผมก็จะยืนตรงนั้นนะ ยืนรอนะเดี๋ยวผมมีอะไรนี่รับหน้าก่อนเลยเราเจอผีนะตรงนี้มีเพชรมาร์กด้วยดึงไปด่วนทิปภูมิ สามารถกดปุ่มนี้เพื่อที่จะสามารถ setting ตัวเกมได้ไม่เป็นไรหรอก ไม่ setting ไปแล้ว มา หากุญแจ มีทิปด้วย กด G เปิดที่เก็บของ อุ้ยดูดิเหมือนเล่นเกมใหม่เลยอะแตง เฮ้ยนี่ไงกุญแจ เก็บมาแล้ว Open the door เปิดเลยแตงเปิดเลย ยี่อุ้ยเฮ้ยไมเคิลแจ็คสันแตงแตง ราชาเพลงป๊อปตอนนี้เขาได้ไปอยู่ตรงนี้แล้ว อุ้ย ซ้อมตกใจไว้ก่อนไม่มีอะไรหรอก อะไรอ่ะฝนตกเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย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 
อะไรอ่ะเฮ้ยสปีดโบ๊ท
โอ้ยโห
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยอย่างเท่เลยคลื่นแรงมากระวังฉลามด้วยชักไบไง เมกาโลดอนรู้จักป่ะ
อุ้ยอุ้ยอะไรวะอุ้ยไททัน
ว้า เฮ้ยดูดวงจันทร์ดิโซอิเตอร์ ไททันโอ้โหแบมือโอ้เรือล้มเลยอ่ะเรือล้มเลยเฮ้ยผมกำลังโดนลากผู้หญิงคนนี้จะลากผมไปไหนเนี่ยนี่มันครอบครัวเบเกอร์ป่ะเนี่ย เอาเฮ้ยเอาเมื่อกี้ยังเดินอยู่เลย งั้นขอเลยนะครับเทียนเนี่ย ไหนดูสิโอ้ย เปิดมาก็มีรอยเลือดแล้ว ดูดิ บ้านนี้เขา อุ้ยฟ้าผ่าตกใจ ขนลุกเลยเนี่ย ใครเขาเอากระทะมาวางบนพื้นสกปรก อุ้ยโคตรน่ากลัวโคตรน่ากลัววิ่ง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  สงสัยน่าจะเป็นห้องนี้แหละเดี๋ยวเข้าไปก่อน เอาเปิดไม่ได้เอาเปิดได้นี่ไง ทำไมมันต้องแตกด้วยเนี่ย เป็นไปไม่ได้เนื่องจากว่าประตูมันอยู่ตรงนี้แล้วของอยู่ตรงนี้แล้วมันแตกได้ไงโอ้ตรงนี้มีหนังสือด้วยไหนลองอ่านดูซิมันมีอะไรมั่ง ในหมู่บ้านเล็กๆมีสาวกำพร้าสองคนอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆนะสาวสองคนนี้อยู่กันแบบยากจนแล้วก็อดอาหาร24ชั่วโมงเอ้ยไม่ใช่วันหนึ่งมิโอะได้กลับมาบ้านแล้วก็ใบหน้าเต็มไปด้วยความยิ้มแย้ม ลินคนที่เป็นพี่เสื้อแดงๆเลยถามเธอว่าทำไมมิโอะถึงได้มีความสุขนักทั้งที่กับข้าวก็ไม่มีกินอยู่แล้ว <laughs> อันนี้เสริมไปนะเสริมแล้วตอนนั้นลินที่เป็นพี่ก็นึกว่าน้องสาวทำไมกินดีอยู่ดีกว่าเธอได้เขาเลยแค้นเปล่งพลังออกมา แล้วก็ด้วยความหิวโหยลินนั้นเลยเผลอกินน้องตัวเองเข้าไป แล้วตอนนั้นลินก็ได้รู้ตัวว่าคนที่เป็นเสื้อแดงอะนะที่กินน้องตัวเองน้องของเขาได้เก็บเงินเพื่อที่จะให้พวกสองคนได้ใช้แล้วตอนนั้นพี่ที่ชื่อว่าลินเสื้อแดงๆอะนะก็รู้สึกผิดมากที่ฆ่าน้องสาวตัวเองไป จนทำให้เกิดปากที่สองที่อยู่ข้างหลังหัวของลินแล้วก็โปรโมท คอเกตยาสีฟันรสเกลือเฮ้ยมีใครได้เสียงหนูบ้างไหมเสียงหนูอะ
โอ้ย ไม่ได้ยินเลย
ได้ยินชัดเจนมากเลย
เฮ้ยฟังดูดีๆดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่า
ตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยหนู รู้สึกเราแบงไงไม่รู้ว่าขากลับอ่ะมันมีหนูออกไปแล้วอ่ะมันให้เก็บหนูหรือเปล่ามันมีหนูเก็บไปแง่ต้องมีอะไรบ้างแล้ว <gasps> อะไรเสียงอะไรเสียงอะไรอ่ะ
มันจะหาหนู
เสียงอะไร เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
โคตรเท่
โอ้ยนี่อะไรเนี่ยที่กดน้ำเหรอเฮ้ยกดได้ด้วยเดี๋ยวลองใช้สิ อ่ะล้างมือป่ะเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลย อ๋อ ทำความสะอาดหนูจริงๆแล้วเราไม่ได้ล้างหนูนะแต่จริงๆแล้วมันคือการวางยาผีนะคือไอ้น้ำนั่นน่ะน่าจะเป็นน้ำพิษแล้วเราก็เอาน้ำพิษอะไปใส่หนูเท่ากับว่าจริงๆเรากำลังวางยาผีอยู่นะไม่ใช่ล้างหนูหรืออะไรทั้งสิ้นเฮ้ยอะไรอะผีค้างนี้ไปไงอะขี้แคมอะ อ่ะเฮ้ย
มี
ใครก็ได้
อ๋อ
เฮลเฮล
ไปก่อนเลย ไม่มี
ไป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 
อ๋อ เราต้องเอาหนูมาวางไว้ตรงระฆังใช่ไหมวางทำไมอ่ะเดี๋ยวดูแป๊บนึง
ปีตบโลกแน่วิ่งมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยผี อ๋อมากินหนูไปแล้วไม่อยู่แล้วแปลว่าเราเอาหนูอาบยาพิษใช่ไหมพอมันกินเข้าไปมันก็จะติดพิษตายอะไรประมาณนั้นอ่ะฉลาดมาก แตงต้องไปไหนแตงไปไหน
เอา
safe zone ไปไหน
ไม่รู้
แตงไม่ใช่ห้องนี้แตงไอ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 ้แตง jump scare bug เลย
ไม่มีไม่มีไม่มี
กูรอก่อนแป๊บนึง
ไปไปไป อย่า เต็มจอเลยเออ อายาย ออกมาวิ่งวิ่งก็วิ่งก็แฮมทาโร่เอาออกมาวิ่งวิ่งก็วิ่งก็แฮมทาโร่ของอร่อยที่สุดก็คือมาเล็ดทานตะวัน
นี่จะร้องได้อีกแล้วแม่งอย่างเก่าเลย
อาอิโอโมโตะรู้ไหมเคล็ดลับของความอร่อยรสดีมีอะไร ใส่ลงไปภูมิใส่ลงไป ใส่ลงไป
เอาหนูวาง
เออต้องอย่างนี้สิ พอเราใส่หนูเสร็จใช่ไหมเราก็จะออกมาตาเอ้ยประตูข้างหน้าเอาไปแล้วอืบเอ้ยมานี่เร็วมานี่เร็ว
เข้านี่ไงเข้าได้
เร็วทุกคนใส่หนูแล้วครบแล้ว3ตัว เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แกกล้ามากนะที่มาหลอกฉัน
เจ้ากล้า
คาคุตา
กล้าได้ยังไง มาแล้ว
เฮ้ยแกน่ะทำให้มิโอโกรธรู้ไหม
ต้องทำแบบ
อย่าให้โกรธนะ
จังหวะนี้
ไม่งั้นจะขี้ไม่ออก
ก็ trail runner นะ
คาคุตาก่อน
เปิดเร็วๆเปิดเร็วๆ
รอนี่การ
ซิกแซกซิกแซกซิกแซก subway ไม่น่าไปฉีดสเปรย์รถไฟเลยโอ้ย
นะโดนหนวดเจ็บนะ
โอ้ยโอ้ย เอาใหม่เอาใหม่
อ้าว
ทุกคนเอาใหม่ทุกคน
งงละ
นี่ step
โชโชโช โช
เดี๋ยวอย่าเดินบังกันมองไม่เห็น แล้วก็ซิกแซกไปทางซ้ายไปทางขวาไปทางซ้ายไปทางขวา ตรงตรงตรง นี่นี่
ทางขนาดนี้วะเนี่ย
นี่อ้า ไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ว่าไงครับ
ยิ้ม
สวัสดีมองอะไรครับผมนี่เพิ่งเคยตามแสนซับไม่ต้องมามองเลยยังไม่ดังมาก เฮ้ย ว้าว ว้าวตะโกนดังกว่าว้าวว้าวไปแล้วข้างหน้ามีเหมือนเป็นซ้ายขวาเฮ้ย ทุกคนเดี๋ยวจะไม่ต้องแปลกใจนะถ้าเห็นภาพผมสว่างในคลิปก็คือผมเร่งแสงนะตัดต่อเร่งแสงเข้าไปผมไม่อยากให้คนดูในมือถือต้องปรับแสงเยอะนะเดี๋ยวมันจะเสียสายตาเราเลยต้องเร่งแสงให้เกมมันสว่างขึ้น ตอนนี้ผมอาจจะอยู่ในอนิเมะเรื่อง Soul Eater ก็ได้นะเนื่องจากว่าดวงจันทร์มันมีความคล้ายคลึงอย่างมากเลยนะกับ Soul Eater อะไรประมาณนั้นเอ้ย เอ้ยเอ้ยเสียงหัวใจฮะซ่อนเหรอเฮ้ยเฮ้ยไททันแอบก่อนแอบก่อนไม่กล้ามองหน้ามาเลยว่ะขนาดย่ายังน่ากลัว เฮ้ยคนน่ากลัว มันยังอยู่ มันยังอยู่ เพื่อนอยู่งี้เหรอ เฮ้ยคำราม เฮ้ยมันลงไปแล้ว มันกลับขึ้นมามันกลับขึ้นมา พื้นไหลพื้นไหลพื้นมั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 นไหล ทำไมไม้มันลื่นจังเลย หลบลังหินไว้ก่อนทุกคนรู้จักไหมครับ PUBG Mobile อ่ะ ไปเหรอ มาอยู่แล้วจ้า มันจะมาไหมเนี่ยโคตรเสียวเฮ้ยเฮ้ย ไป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 นี่อะไรอ่ะมันต้นบล็อกเกอรี่เลย เฮ้ยตอนนี้น่าปลอดภัยแล้วเดี๋ยวลองเดินดูก่อน เฮ้ยต้องเป็นกระดูกในเอาว่ามันเหมือนเห็ดเลยนะดูก่อนนะ น่าเป็นเห็ด อะไรอ่ะ object ทำอะไร
ไอ้เอาเจกอะไร
เลขอะไรอ่ะ
ไหนดูสิ run
ผ่าน
โอ้รันอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะไม่เห็นมีอะไรวิ่งอย่างงี้ อะไรอ่ะว้าย
เมืองอะไรโอม
อุ้ยเฮ้ยอะไรอะแตงอันนี้อะไร
หืม
กิ๊กกือป่ะ
ตรงไหนอะ
เนี่ยภูมิ
คือโคม
เก้า
โคมเหรอ อันนี้ใช่รูปปั้นในปกป่ะที่มีรูที่จมูกอ่ะอุ้ยบรรยากาศดีมากอุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ เปิดได้ป่ะ
เปิดได้ปะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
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 เฮ้ยมันไปได้ไงภูมิย่ารู้เข้ามาเฮ้ยออกจากบ้านทางนี้ได้ป่ะออกจากบ้านทางเนี้ยมันต้องมีหน้าบ้านกับหลังบ้านด้วย
อย่า กลาง ใช่
อุ้ยประตูแม่งเปิดเองได้มหัศจรรย์เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยไม่เห็นคุยเลย เฮ้ยคนทำกับข้าวเฮ้ยมีตาเดียวด้วยโคตรเท่เลยนักยืนตาเดียวอ๋อเขาคุยกับเราด้วยน่าเป็นคนดีนะเนี่ยอ่านไม่ออกเลย อันนี้ก็ไม่รู้นะเขาหมายความว่ายังไงอ่ะให้ไปคุยกับอะไรก็สักอย่างหนึ่งอ่ะ จะไปทางไหนดีซ้ายกับขวาทางซ้ายมีนกทางขวามีถ้ำมันเหมือนถ้ำคนป่าเลยอ่ะอุ้ยมันก็เจอนกอยู่ดีอ่ะออกทางเนี้ยเฮ้ยดูนกดินกมันยิ้มใส่อ่ะแปลว่ามันชอบเราแน่เลย
ขวาขวา
มันจะแดกเราเลย
อุ้ยแต่บ้านหลังนั้นน่าเข้ามากเลยอ่ะมันเหมือนปราสาทสวยมากเลยเฮ้ย
อุ้ย
กัน
อะไรอ่ะฮอลโลเหรออุ้ยมันมองมันมอง
ไอ้
อุ้ยดูดิหมู่บ้านเอเลี่ยนเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ใช่หมู่บ้านเอเลี่ยนเปล่าครับอุ้ยคนตกปลาเฮ้ยทำอะไรอ่ะ อุ้ยติดสูตรด้วยอ่ะเป็นนักร้องเหรอแป๊บนึงโอ้ โอ้ โอ้
อุ้ย
หา
อ๋อ
แตง
เหมือนเข้าใจนะแต่ไม่เข้าใจอ่ะแต่รู้ว่าให้หา
อ่ะ
เนี่ย
ของอ่ะทำไมอยู่ดีเกมก็มืดวะมีหมอกมาเฉยเลย
ไม่รู้
ผีจะมาแล้วไง
มันให้
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะต้องหาของตามบ้านแน่เลย
โอม
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
โยง
ข้ามีของดีๆจะให้เจ้านี่ร้าน MARU SHOPT ร้าน MARU SHOPT บริการกดผลกดเพชรกด game pass มีหลาย map เลยมี Anime Dimension All Star Tower Defense Blox Fruits King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิปนะครับตอนนี้เกิดใหม่แล้วอันนี้อะไรเนี่ยทำไมมันไม่อ๋อที่เดิมเหรอนี่อะไรอะ ศพเอ้ยศพศพไททันเมื่อกี้มันหันมามองผมใช่ปะนอนอย่างนั้นไปแหละอุ้ยบ้านหลังนี้เขาได้เขาแล้ว โอ้ อะไรวะ อะไรอะวาดรูปเหรอวาดรูป วาดยังไงอะอย่ามายุ่ง วัดจัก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 เสร็จแล้ว น่าจะว่าแตงอ่ะเป็นคนที่วาดรูปเก่งเอาปากแตงจัดการให้หน่อยนะเรื่องเนี่ยเอาจะยืนดูให้
ตัวฝีมือดิแตง
แตงทำอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแตง เอาบอกเลยครับผีมันฆ่าแตงแบบว่าไอเนี่ยมันเชยเรื่องรสนิยมศิลปะ เอ้าแตงแตงแม่งตาย ดูดิดูดิเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอยากกดติดตามใช่ไหม
กดติดตาม
นี่ถูก ได้แล้วโชคดีนะครับเดี๋ยวผมขอไปบ้านหลังอื่นก่อน เอ้ยอย่าดิอย่า อย่าอย่า อย่า อ้ยถึงตัวมันจะใหญ่แต่สมองมันเท่าเม็ดถั่ว นี่เข้าบ้านหลังใหม่ อุ้ยรอบนี้มีอะไรเนี่ยรูปปั้นเหรอไหนดูซิตรงนี้เป็นรูปภาพตำนานผีฮะ ต้องหาไก่เหรอใช่ป่ะเออเอาไก่มาแล้วมาต้มลองเอาไปหาดูก็ได้ เปลี่ยนบ้านก่อนเปลี่ยนบ้านขอแขกรับเชิญดีๆบ้างเถอะ เฮ้ยรูปปั้นตัวเดิม แต่รู้ป่ะไอเนี่ยมันคือรูปปั้นหิวไก่มันต้องกินไก่แน่ๆผมบอกเลย ชี้อะไรอ่ะ อ๋อรูปภาพ
ที่รูป
ในรูปนี้ไม่เห็นจะมีไก่เลยนะ นี่น่าเป็นหลังสุดท้ายแล้ว เดินมาทุกหลัง โอ้กลับหัวได้เหรอรอบนี้ เฮ้ย
อุ้ยเฮีย
อ๋อเก็บกุญแจมาแล้วไปบ้านหลังสุดท้าย หลังสุดท้าย แตง
ไม่บอกกันเลยว่ามันมา
ก็ออมเห็นน่ะ เฮ้ยผีญี่ปุ่นแตงไม่ต้องห่วง ไอ้ผีตัวเนี้ยดูกระจอกที่สุดในผีทั้งหมดที่เจอมาเดี๋ยวไม่มีอีกแล้วแตงดูดิตัวอื่นมันจะวิ่งบึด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 อันนี้แม่งเดินผีกระจอกจุดเทียนก่อนดิจุดเทียนอ่ะ
จุดดิ จุดดิ
จุดแล้ว จะบอกว่าอยู่ดีๆเหมือนโปรแกรมอัดคลิปมันจะหยุดคลิปไปเองนะที่ผมจะบอกเลยก็คือตอนนั้นผมก็เล่นจนจบแล้วแล้วก็ได้เหรียญตาเรียบร้อยแล้ว นั่นแหละแต่ผมไม่มีคลิปตรงส่วนนั้นไงเพราะว่าโปรแกรมมันหยุดไปแล้วแต่ที่ผมจะมาทดแทนให้ก็คือผมอัดใหม่ให้อีกรอบหนึ่งแต่เป็นแมตช์ที่2ซึ่งแมตช์ที่2ผมรู้หมดแล้วผีเป็นยังไงคือหลังจากตรงเนี้ยอาจจะดูผมไม่ค่อยกลัวหรือว่าเล่นแบบเหมือนรู้ทุกอย่างนะเพราะว่าผมเล่นมาแล้วรอบนึงไง บ้านหลังสุดท้ายเป็นบ้านที่ยากที่สุดแต่ถ้าเล่นเป็นก็ง่ายแค่เราต้องจุดรูปภาพตามรูปก็พอ
แดงเจอ
อันเนี้ย
เฮ้ยได้แล้วก้อนดราก้อนบอล
ไง
ปุ๊บได้แล้วนี่ตัวที่4เสร็จโอ้เย่เฮ้ยที่ไหนอ่ะเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยไม่คุยด้วยหรอก
คุยได้ด้วยคุยได้ด้วย
เฮ้ยกา
โอเค
เฮ้ยไททานิกไททานิกใช่ป่ะ อุ้ยตอนเนี้ยเกมมันให้เราจุดเทียนให้ครบเราก็ต้องคอยสูบแก๊สด้วยเดี๋ยวอะไรนะออกซิเจนหมดเห็นไหมทางขวามีให้สูบอยู่ เฮ้ยเตอร์ดาว
โดนได้ไง
เฮ้ย ผีหรือเครื่องดูดฝุ่นวะเนี่ยแม่งเดินขึ้นเฮ้ยเฮ้ยมานี่มานี่เร็วๆมานี่เฮ้ยผีหรือเครื่องดูดฝุ่นวะเนี่ยเซนเซอร์แม่งแปลกๆเนี่ยเดี๋ยวไปซ้ายก็ได้เฮ้ยผีติดเฮ้ย เฮ้ยชุบไม่ได้ผีมันบั๊ก
กูจะกดชุบยังไงเนี่ย
เฮ้ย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 รอไว้
กูชุบไปป๊อปปี้แล้วป๊อปปี้ก็ดาวแล้ว
กำลังช่วยกำลังช่วย กำลังความปลอดภัยมาแล้วความปลอดภัยมาแล้วความปลอดภัยมาแล้ว
การไทยกิน การ
เข้ามาในลิฟต์เลย
ไทยกิน
เหมือนเล่นไอ้นี่เลยอะสควิดเกมอะเนี่ยผีโกโกวาเอ้ย
อู้หู
เอ้ย
วิ่งวันนี้
ระวังระวัง
มันเปลี่ยนใจมันเปลี่ยนใจ
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
ได้เหรอ
เออมันเปลี่ยนใจ
ช่วยป๊อปปี้ช่วยป๊อปปี้เดี๋ยวด้วย
แอบอยู่ใต้โต๊ะ
กลับมามันกลับมามันกลับมา
ไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้สัตว์นี่กูโชค
<laughs> เชื่อมแล้วล้ม
ดีหรือโชคร้ายวะ
เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้
แก้ว
เฮ้ยยับโอ้สไลด์เข้าใต้โต๊ะเป็นไง ต้องจุดเทียนให้ครบนะ
เปิดเออสวย
เสร็จแล้ว
พยายามที่จะหนีเหรอจ๊ะหนูน้อยโอ้ยพูดภาษาญี่ปุ่นจะด้วยเป้าหมายเดียวของฉัน ตอนนี้น่ะ คือการลากแกลงไปในที่นั่น อะเกิดไหนเนี่ยเกิดไหนเนี่ย
ไปไป
อยู่ไหน
เอ้ยมองไม่เห็นอ๋ออยู่ในท่อ
ไปแล้วครับ ไปข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยมันมาแล้วหันไปดูดิเตอร์หันไปดูดินินจาจากฟอร์ตไนท์อะลงท่อแล้ววู้ฮู้วู้ฮู้ยาฮู
ใช่
เฮ้ยเสีย มันมีความเชื่อมโยงกับเอเลี่ยนเชื่อผม
โคตรมืด อ๋อโดนพี่บัส
โดนวาร์ป
นี่
โอ
บอสตัวต่อไป
้ มาเลย
บอสตัวต่อไป
โอ้ยมองด้วย
สร้างกลาง
ตอนนี้ก็เล่น The Mimic จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะขอระบายอะไรเกี่ยวกับตัวเกม The Mimic สักหน่อยนะผมเนี่ยอัดคลิปนี้มาตั้ง4วันเนื่องจากว่าเกมมันบั๊กแล้วก็มีปัญหาอะไรหลายอย่างไอ้ผีที่มันให้เอาหนูไปวางอ่ะจะเล่าให้ฟังเลยคือพอวางเสร็จปุ๊บ ครบแล้ว3ตัวแต่เกมดันบั๊กประตูไม่วาร์ปให้คือทุกคนในห้องไม่มีใครได้วาร์ปผมก็เลยบอกเพื่อนว่าเฮ้ยเกมแม่งบั๊กเดี๋ยวค่อยไปอัดวันอื่นก็ได้อะวันต่อไปวันที่2มาเจอผียักษ์ไอ้ผีตัวใหญ่อะที่เห็นในคลิปเนี่ยเห็นใช่ไหมแล้วตอนที่มันให้เราวิ่งหนีอะ ผมก็เล่นแล้วผมก็เข้าถ้ำไปก็คือชนะไปแล้วแล้วตอนนั้นอ่ะมันจะมีตอนหนึ่งที่มันให้เราวิ่งหนีตัวผียักษ์ทุกคนจำได้ใช่ไหมวิ่งหนีตัวผียักษ์อ่ะแล้วตอนนั้นอ่ะผมก็วิ่งใช่ไหมแต่พอวิ่งเสร็จถึงตรงถ้ำปุ๊บเกมบั๊กจอดำ คือจอดำอยู่อย่างนั้นเลยอ่ะดำประมาณ3คนได้อ่ะมี2คนที่จอไม่ดำผมก็เลยเอาเพื่อนว่า อะไรของมันวะบั๊กแม่งเยอะเดี๋ยวไปอัดวันถัดมาดีกว่าวันที่3ผมก็ไปเล่นด่านอะไรนะไอ้ที่เป็นผีแล้วมันให้กดรูปภาพต่างๆอ่ะผมก็เล่นไปสักพักอะไรรู้ไหมอันนี้ไม่ใช่เกมบั๊กอันนี้เน็ตไม่เป็นใจอยู่ดีๆเน็ตทีมผมอ่ะก็หลุดกันเฉยเลยอ่ะเหลือผมกับเพื่อนอ่ะส่วนที่เหลือหลุดออกจากเกมหมดเลยอ่ะผมเลยบอกว่าเอ้ยอัดวันที่4ก็ได้มาแล้ววันนี้ก็คือวันที่4วันนี้ผมมาอัด The Mimic ครั้งที่4อ่ะสรุปก็คือคลิปนี้มีแค่นี้แหละเอาไว้เจอกันคลิปหน้า ลงนานเพราะผี4ตัวไง4วันเลยคลิปนี้ไม่ได้ลงเป็นสัปดาห์ เกือบสัปดาห์เลยแล้วเนี่ย อัดตั้ง4วันวันละตัว ไปแล้วบาย เจอกันคลิปหน้า